สวัสดีค่ะ ระบบนิเวศป่าชายเลนถือว่าเป็นสิ่งสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนและก็สัตว์ แต่ว่าจะทำอย่างไรให้ป่าชายเลนที่เป็นแหล่งอนุบาลสัตว์ทะเลที่เหมือนแหล่งอาหารของมนุษย์ไม่ถูกทำลายไป เครือข่ายทสมจังหวัดตราดได้เห็นถึงปัญหาน้ำทะเลกัดเซาะชายฝั่งทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน แหล่งอนุบาลสัตว์น้ำถูกทำลาย จากปัญหาสู่การร่วมความคิด ร่วมแรงปฏิบัติกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคประชาชน แก้ไขจนประสบความสำเร็จ เห็นได้จากดินตะกอนที่งอกเกือบ สิบ เซนติเมตร และสัตว์น้ำอุดมสมบูรณ์ขึ้น
คือนโยบายเดิมของผมคือตั้งไว้ว่ารัฐกับประชาชนต้องอยู่ร่วมกันภาคประชาชนคือกำลังใช่ไหมพวกผมก็คือพวกปฏิบัติถามว่าผมทำสำเร็จไหมผมบอกตรงๆเลยผมทำไม่สำเร็จหรอกคนเดียวอะ ถ้าไม่ได้ทีมนี้ที่เป็นทีมที่แข็งเป้าหมายต่อไปคือว่าเราจะปลูกป่าในในเนี้ยในแนวกันคลื่นนี้อย่างน้อยต้องเว้นหนึ่งปีขึ้นไป
ซึ่งหวังว่าอนาคตเนี่ยคงจะได้พื้นป่าเป็ดในเนี่ยสมบูรณ์กลับคืนขึ้นมา แล้วก็เป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำให้คงอยู่กับจังหวัดตราดและก็ของประเทศชาติ แล้วก็คงจะเป็นแหล่งที่สมบูรณ์ขึ้นอันดับหนึ่งของประเทศไทยให้ได้นะครับ
เราทำงานคนเดียวไม่มีวันจะประสบความสำเร็จได้ ถ้าเกิดว่าไม่มีทีมเวิร์กที่ดี เช่นเช่นการทำงานของเครือข่ายทสมที่จังหวัดตราดนะคะ ที่ช่วยกันดูแลรักษาและเพิ่มพื้นที่ป่าชายเลนให้ประเทศไทยของเราจนประสบความสำเร็จ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ